สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะ วันนี้จะมาคุยกันว่าทำไม 401K เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดของมนุษย์เงินเดือน สิ่งสำคัญของ 401K นะคะ เราจะมีส่วนที่เรียกว่า employer match ก็คือ นอกจากเราเนี่ย จะใส่เงินของเราไปในกองทุน 401K แล้วเนี่ย ยังมีส่วนที่นายจ้างใส่ให้ด้วย ซึ่งอันนี้มันก็จะแล้วแต่บริษัทนะคะ บางบริษัทอาจจะไม่มี 401K บางบริษัทอาจจะมีแล้วไม่ได้ match ให้เรา แต่ก็มีอีกหลายบริษัทที่ match ให้เรา แต่ว่าจะ match เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทนะคะ เช่นสมมติว่าบริษัทที่นุ่นอยู่ตอนนี้เขา match ให้ 6%เช่นหมายความว่าจากเงินเดือนของเราเราสามารถลงทุน 6% ใน 401K บริษัทก็จะให้อีก 6% นะคะ ก็เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าบางคนการลงทุนแรกๆก็อาจจะกังวลเรื่องการขาดทุนใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเรา ลงทุนสมมุติว่าเราลงทุน 1,000 แล้วเจ้าของบริษัทลงทุนให้เรา 1,000 ต่อให้ราคาหุ้นมันตกลง 50% เราก็ยังได้ 1,000 คืนนะคะ อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญเลยของการลงทุนใน 401k ก็คือมีส่วนของ employer match นั่นเอง และการที่ employer มี 401k ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการแรงจูงใจให้พนักงานอยู่กับบริษัทนานๆนะคะ เพราะว่าบางบริษัทก็จะมีเงื่อนไข เช่นว่า จะได้ในส่วนของ employer match ต้องอยู่ตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปเป็นต้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่บริษัทบางบริษัทก็คือว่า เมื่อเข้ามาก็ได้รับผลประโยชน์ทันทีเลย อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ ของแต่ละบริษัท แต่ยังไงถ้าเกิดว่ามีทางเลือกนี้ก็แนะนำให้ลงทุนนะคะ โดยที่ในตัวเลขของปี 2025 ทั่วไปเราจะลงได้ประมาณ 23,500 ต่อปีนะคะ แต่สำหรับคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปสามารถลงทุนเพิ่มขึ้นได้เป็น 31,000 ต่อปี คนอายุระหว่าง 60-63 สามารถลงทุนได้ 34,750 ต่อปีนะคะ นอกจากนั้น เวลาเราลงทุนใน 401k น่ะ เราจะมี option เลือกได้ว่าเราจะลงแบบไหน อย่างเช่นเป็นแบบ traditional นี่นุ่นว่าคนส่วนใหญ่ก็นิยมกันนะ เพราะว่าข้อดีของ traditional ก็คือว่าเราไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ในจุดนี้นะคะ ก็คือตอนนี้ยังไม่ต้องเสีย สมมติว่าตอนนี้เราเสียภาษีในอัตรา 30% ก็คือเราสามารถลดภาระภาษีไปได้ด้วยนะคะ ก็คือ ต่อที่ 1 เราได้เอาเงิน ต่อที่ 2 ก็คือว่าเราลดภาระภาษี ก็คือถือว่าได้ 2 เด้งแล้วนะ ต่อที่ 3 ก็คือได้ employer match อีก ก็เลยเป็นการลงทุนที่ดีมากนะคะ ประโยชน์ของการลงทุนแบบ traditional สมมติว่าตอนนี้เราจ่ายภาษี 30%ใช่ไหม แล้วก็เราสามารถประหยัดภาษีตรงนี้ไปได้ เพราะว่าสมมติเราเกษียณ ภาษีเราอาจจะเสียที่ 0%ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็หมายถึงว่าเราก็ช่วยกระจายรายได้ แล้วก็เราจ่ายภาษีน้อยลง ตัวอย่างที่ 2 ก็เรียกว่า Roth IRA นะคะ ไม่ใช่ Roth IRA Roth 401k ก็คือเราเลือกที่จะจ่ายภาษีตอนนี้ แต่เมื่อเราเอาเงินออกมาในอนาคตตอนนั้นไม่ต้องเสียภาษีเลย สมมุติว่าตอนนี้ฐานเงินเดือนของเราเนี่ยเสียภาษีอยู่ที่ 10%เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าโอเค 10%เสียตอนนี้ก็ได้ แต่วันหนึ่งสมมติว่า 20 ปีข้างหน้า ตอนเราเกษียณ เงินมันอาจจะโตไปอีก 2 เท่า 3 เท่าก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเงินทั้งจำนวนตอนนี้ตอนที่เราออกมา ก็ไม่ต้องเสียภาษีเลย ต่อให้เราจะเอาออกมาทั้งหมดทีเดียว ก็ไม่ต้องเสียภาษี เพราะเราเอามาจากส่วนของ Roth ก็คือตอนนี้เราจ่ายภาษีไปแล้วในวันที่ส่งเงินเข้า 401k นะคะ และในส่วนสุดท้ายเขามีส่วนที่เรียกว่าAfter Tax Contribution ซึ่งตรงเนี้ย limit มันจะสูงกว่าก็คือว่าที่บอกอย่างตอนแรก 23,500 ใช่ไหมเป็นส่วนของเราอย่างเดียว แต่ว่าของส่วนของเราบวกของส่วนของเราบวกของนายจ้าง บวกของ after tax เนี่ย ปี 2025 มันได้ถึงสูงถึง 70,000 เหรียญ แต่ว่าตรง after tax เนี่ย ถือว่าเราไม่ได้ประโยชน์ภาษีเลยนะคะ เพราะว่าเราเสียภาษีไปแล้ว และ capital gain ก็ต้องเสียภาษีอีก แต่ข้อดีตรงมันดีตรงที่ว่าเราสามารถย้ายจาก 401k มาที่ Roth IRA ได้เลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ plan นะคะ ต้องไปอ่านรายละเอียดของแต่ละ plan แต่ละ plan ไม่เหมือนกัน เพราะบาง plan อาจจะไม่อนุญาตให้เราลงทุนใน after tax 401k บาง plan อาจจะไม่อนุญาตให้เราย้ายจาก after tax 401k เข้ามาที่ account IRA ของเรา ในขณะที่เรายังเป็นลูกจ้างอยู่ อันนี้ก็ต้องศึกษารายละเอียดนะคะ แต่ถ้าเกิดบริษัทไหนทำได้ อย่างบริษัทนั้นเขาให้ทำได้ ก็ถือว่าดีนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าเราสามารถสร้างกองทุนเกษียณของเราให้เติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็คือคำถามคือว่าจะลงทุนเท่าไหร่ดีนะคะ อย่างน้อยที่สุดแนะนำให้ลงทุนเพื่อให้ได้ในส่วนของ company match สูงสุด สมมติว่า company match ให้ 6%แล้วก็ควรลง 6%นะ เพราะว่าเหมือนว่ามันเป็นเงินที่ได้มาเปล่าๆ แล้วก็คือเงื่อนไขของ 401k คืออะไร เงื่อนไขก็คือว่าถ้าเกิดเราเอาเงินตัวนี้ออกก่อนอายุ 59 and a half หรือว่า 59 ครึ่งนะคะ เราจะโดนค่าปรับ 10% ซึ่งมันก็อาจจะดูแย่ใช่ไหมเพราะมันเสียค่าปรับ แต่ว่า นุ่นว่า benefit ของการลงทุนมันมากกว่า ถึงตอนนั้นถ้าเราลำบากจริงๆ เอาออกมา 10%มันก็อาจจะ ดีกว่าก็ได้ สมมุติว่าตอนนี้เราเสียภาษี 30%ใช่ไหมเกิดตอนออกต้องออกจากงานตกงานแล้วจำเป็นต้องเอาเงินตรงนี้ออกมา ตอนนั้นเราได้รายได้0%จ่าย 10%ก็ยังถูกกว่าเสียภาษี 30%นะ ก็ต้องลองคิดดูค่ะ ก็ มันไม่ใช่เงินที่เอาไว้ใช้สำหรับฉุกเฉินนะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของ 401(k) เนี่ย เอาไว้ใช้เพื่อตอนเราเกษียณเท่านั้น แต่ว่ามันก็มีบางเคสที่เราสามารถเอาเงินจาก 401(k) ออกมาได้ เช่น กรณีคลอดบุตรเขาให้ 5,000 นะคะ หรือว่า domestic violence ก็คือถูกทำร้ายจากคนในครอบครัวสามารถเอาออกมาได้ 50%ไม่เกิน10,000ซึ่งตรงนี้นะบางทีเขาก็ไม่ได้ ขอเอกสารรับรอง สมมุติว่าเขาไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องไปฟ้องศาลฟ้องตำรวจแจ้งความอะไรเงี้ย ก็ ถ้าเราคิดว่าเราเข้าข่ายเรา ถูกทำร้ายมาแล้วเราจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ประสบภัยพิบัติ สมมติว่าเป็นเฮอริเคนแล้วเขาประกาศเป็นภัยพิบัติ ที่ทางรัฐบาลกลางประกาศเป็นเขตภัยพิบัติเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเงินออกมาได้อีก22,000 เหรียญนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราบอกว่าต้องการค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเอาสามารถออกมาได้ 1,000 เหรียญ ค่ารักษาพยาบาลส่วนที่เกิน 7.5%ของAGI หรือ Adjusted Gross Income นะคะ ก็สามารถเอาออกมาได้ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเรา ออกจากงานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำงานอื่น เราสามารถ ย้ายเงินจาก 401(k) ของเราเนี่ยเข้าไป IRA ได้เรียกว่า roll over นะคะ หรือว่าเราสามารถ roll over ไป 401(k) ของบริษัทใหม่ที่เราทำงานอยู่ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามาคิดว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรา สำหรับนุ่นเลยเนี่ย นุ่น เลือกที่จะย้ายเข้า IRA นะคะ เพราะว่าบางที ข้อเสียของ 401(k) อย่างหนึ่งละกัน เพราะว่าเราไม่ได้เลือกผู้ให้บริการเอง บางครั้งมันอาจจะดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้ ค่าธรรมเนียมอาจจะถูกหรือแพงก็ได้ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของแต่ละคนมันก็อาจจะต่างไป แต่ว่าถ้าเป็น IRA เราเลือกได้ว่าเราจะเปิดบัญชีกับใครนะคะ เช่นสมมติว่าเราอาจจะเปิดบัญชีกับFidelity Vanguard หรือว่า Schwab เนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกใครควรลงทุนก็คือคนที่มีนายจ้าง match นะ แต่ถ้าเกิดนายจ้างไม่ match ให้เนี่ย ก็อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ ก็เพราะว่า หลังจากเราลงให้นายจ้าง match แล้วเราจะไปลงอะไรดี อย่างเช่น เราสามารถไปลงได้ใน IRA นะคะ ก็คือบัญชีเกษียณส่วนบุคคลของเรา หรือว่าลงทุนใน HSA ก็คือบัญชีสุขภาพของเรา อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาคุยรายละเอียดให้ฟังอีกที หรือเราจะลง 401K ให้ max เต็ม limit ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครยังไม่พร้อมแบบว่า เงินยังไม่พอใช้เลยเนี่ย ก็จะไม่ลงก็ได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อว่าตอนนี้เรามีงานทำวันข้างหน้าเราอาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีงานทำเราก็ควรเก็บเงินเผื่อไว้สำหรับอนาคตนะคะ จะลงทุนในอะไรดี เพราะว่าเปิดบัญชีอย่างเดียวไม่พอใช่ไหม แล้วก็ถ้า basic เลย นุ่นเลือกให้เป็น S&P 500 Index Fund นะคะ จริงๆเราจะเลือกหลายกองทุนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะ rebalance ก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันก็ต้องดูว่า อย่างแรกเรารับความเสี่ยงได้ไหม แล้วก็ระยะเวลา เรา เมื่อไหร่ที่เราต้องใช้เงินจำนวนนี้ สมมติว่าเรายังเพิ่งเริ่มงาน เราจะทำงานไปสมมติว่าอีก 20 ปีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่า ในระยะยาว ตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทนกับเรา สามารถรักษามูลค่าของเงินตัวนี้ไว้ได้ใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหลักที่เราลงทุนนะ เพราะเราอยากได้การเติบโตของเงินที่เราลงทุนไปนั่นเองนะคะ ก็ ถ้า basic เลยก็อยากให้ลงเป็น S&P 500 Index Fund นะคะ เพราะว่า เลือกลงแบบเป็นแบบ Passive Fund เพราะว่าค่าธรรมเนียมจะน้อยกว่า แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ใครอยากลงมากกว่า 1 กองทุนก็ได้ ก็ใช้วิจารณญาณเอา แต่สำหรับนุ่นเองของ 401k ก็ตอนนี้ก็เลือกเป็น กองเดียว ก็ เพราะว่าถ้าเราอยาก rebalance เราสามารถไปทำในส่วนอื่นได้ สมมติว่านุ่นมีบัญชีเกษียณส่วนบุคคล อย่างเช่น II ของตัวเอง อันนั้นเราสามารถจัดพอร์ตได้สะดวกกว่า หรือว่าเป็นบัญชี brokerage account บัญชีลงทุนที่ไม่ใช่บัญชีเกษียณ ตรงนั้นก็สามารถจัดพอร์ตได้สะดวกกว่าเหมือนกัน เพราะว่าทางเลือกของการลงทุนใน 401k บางครั้งต้องยอมรับว่ามันมีจำกัดนะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้อง rebalance ทุกพอร์ตก็ได้นะคะ เราเลือก rebalance เฉพาะบางพอร์ต แล้วก็ไป compensate เอาในพอร์ตอื่นๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเราไม่ได้มีเงินมาก เราอาจจะไม่จำเป็นต้องแบ่งส่วนเยอะก็ได้ เอาแบบ basic basic ก่อน ก็คือลงทุนใน S&P 500 ไปก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิด เงินลงทุนมันลดมูลค่าทำยังไงนะ เพราะว่าการลงทุนใน401K เนี่ย มันดีตรงที่ว่า เราจะ ลงทุนทุกๆครั้งที่เราได้ paycheck นะคะ เมื่อไหร่ที่ หุ้นมันตกเท่ากับว่าเราจะได้ซื้อหุ้นในราคาที่ถูกลงนะคะ ระยะยาวก็เราก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรามีระยะเวลาที่นานพอนะคะ ก็ถือว่า ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ อาจจะใกล้เกษียณแล้ว ก็ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันว่า ความจำเป็นหรือว่าความสามารถในการรับความเสี่ยง จะได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเราจะใกล้เกษียณแต่เราก็อาจจะมีเงินส่วนอื่น ที่เพียงพอสำหรับเราใช้ในระยะเวลาสมมุติว่า 5 ปีหลังจากเกษียณ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถจะลงทุนในหุ้นหมดก็ยังเป็นไปได้นะ เพราะว่าเรามีเงินส่วนอื่นที่เก็บไว้ใช้ ในระหว่างเกษียณอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลละกัน เพราะว่าบางคนอาจจะอยากลงทุนแบบ conservative หน่อย ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ก็ยังไงก็ลงทุนดีที่สุดนะคะ เพราะทำให้เงินของเรางอกเงยค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย